ดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮะ วันนี้หมากับลูกพี่พี่ร็อคจะเข้าไปเล่นเกมหนีภัยพิบัติที่ no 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 มันไม่ใช่อันที่เราเคยเล่นไปเมื่อชาติปางก่อนนะฮะอันนั้นนะมัน basic ธรรมดาเขาว่ากันว่าเกมหนีภัยพิบัติอันเนี้ยมันสุดแสนจะกาวและติ่งต้องเป็นจำนวนมากมันจะมีแต่ภัยพิบัติแปลกๆที่เราคาดไม่ถึงไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอภัยพิบัติพิสดารขนาดไหนเราอาจจะโดนเห็บหมาไล่สวบจนตุยแย่ก็ได้นะไปดูกันเลย โฮ้ยพี่ร็อค
อะเฮ้ยโลกระจอกคาสเก้
วันนี้เรามาผจญภัยเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติแต่เป็นเวอร์ชั่นกาวพี่ร็อค
มันภัยพิบัติยังไงมันมีแต่สวนสนุกดูสนุกสนุกเต็มไปหมดเลยดูดิมังก็
ลูกพี่ไม่คุ้นตาเหรอฮะเราเคยมาเล่นเมื่อชาติปางก่อนไง
เฮ้ยเออว่ะจริงด้วยมีแท่นแบบนี้มีมหาสมุทรใจกลางมหาสมุทรแบบนี้ใช่เลย
แต่อันนั้นมันเป็นภัยพิบัติแบบปกติหนีคลื่นหนีไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเขาว่ากันว่ามันเป็นภัยพิบัติเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่นที่เราคาดไม่ถึงอะ
อยากจะรู้ว่ามันจะเข็มขัดสั้นขนาดไหน
คาดไม่ถึง นี่ไงตาต่อไปกำลังจะเริ่มแล้วพี่ละอุ๊ยเพื่อนตัวใหญ่มากพี่ล็อกมาคู อุ้ยมีแอปเปิลด้วยแสบอุ้ยพี่ล็อกแถมสปริงฟรี
อ้าวอย่างนี้มันก็ happy กันเลยเดี๋ยว husky
ว้าวแค่มีสปริงฟรีเนี่ยหมาก็รอดได้ทุก map แล้วพี่ล็อกเชื่อมัน
คุณผู้ชมคุณผู้ดมคุณผู้ดูจำคำมันไว้นะครับ
ใครคือผู้โดม
map ต่อไป Disaster Hotel โรงแรมหายนะมันก็ดูปกติดีได้บางก็นะแล้วทำไมทุกคนไล่เหยียบกันขนาดนี้
นี่เลย พี่ล็อกหมารู้สึกได้หมาขึ้นที่สูงดีกว่า
<laughs> แล้วถ้าภัยพิบัติมันมาแบบสูงๆทำไงอะ
ก็โกยลงมาข้างล่างไงพี่ล็อก
เขาบอกภัยพิบัติคือ Travis Scott
ใครคือทราวิสสกอต
ไหนวะ
เหมือนบัตเตอร์สกอตหรือเปล่าแซม no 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 ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นอะ
โอ๊ย มาโก้กันเลยขึ้นมาข้างนอกเป็นพายุหมุนทวิสกอตจริงด้วย
ไหนอะหมาไม่เห็นจะเห็นเลยเลยวู้ฮู้
แกสู้มาดิ
เอามันผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยพี่หรอก
ไม่เห็นจะยากเลย husky
เห็นแม่หมาบอกแล้ว easy ว้าว the White House
ทำเนียบเขียว husky
ทำเนียบขาวพี่ล็อกไว้ไว้บ้านพี่ล็อกมันแปลว่าเขียวเลย
ก็มันทับอยู่ท่ามกลางสนามหญ้าสีเขียวไงอุ้ยโอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ no มีคนเติมภัยพิบัติขั้นสี่
โอ้โห
งั้นหมาหนีเข้าข้างในก่อนละกันพี่ล็อกสงสัยเซิร์ฟนี้มีคนกระเป๋าหนักเขาบอกว่าให้ซ่อนพี่ล็อก
โอ้โห
oh no มีสัตว์บุกออกมาจากสวนสัตว์พร้อมกับพายุ
อะไรวะเนี่ยอ๋อโนคิงคองคิงคองคาปิบาร่าเพนกวินโอ้ดูมันไล่สวบฉันโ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 น
ลูกคุณพี่ภัยพิบัติซ้อนกันสามอย่างโอ้เฮ้อ มาโดนอะไร
ฉันโดนฟ้าผ่าแล้วก็โดนลิงงับตูด
มาโดนอะไรมายังไม่รู้เลยพี่ล็อกรู้แต่อยู่ดีๆหัวไปทางหางไปอีกทาง
มันเกิดขึ้นไวมากบางโง่ใครเติมวะภัยพิบัติระดับสี่
ไหนแอบดูหน่อยสภาพตอนนี้ทุกคนก็เป็นยังไงบ้าง
มันมองไม่เห็นนะหมอกมันลงอ่ะนั่นไงโอ้โหดูแต่ปาก
ว้าวมีทั้งฟ้าผ่าอุ้ยแสดงว่าเมื่อกี้ husky โดนฟ้าผ่าพี่เหรอ มี wrecking ball ยักษ์ด้วยกำลังจะว้าว
ที่มาดูหนังอะไรอยู่วะเนี่ย
อุ้ยมีคนรอดตั้งหกคนพี่ล็อกเรากากอะ ว้าว map ต่อไปแมนฮัตตันเมืองใหญ่บิ๊กบึ้มพี่เหรอ
วาวซ่าแมนฮัตตันนี่อยู่ประเทศอะไร husky
สหรัฐอเมริกา
ถั่วต้ม
ทำไมมันใหญ่จังเลยพี่ล็อก map มันใหญ่แปลกๆนะ
เมืองมันดูรกร้างนะหมาโง่นะ
มันมีลางสังเห่าว่ามันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
หมาโง่แกไปไหนอะ
มันจะขึ้นที่สูงพี่เหรอ
ระวังนะเว้ยภัยพิบัติบางอันมันจะอาจจะโจมตีที่สูงอย่างเดียวก็ได้นะ
มาเชื่อมั่นที่สูงน่าจะปลอดภัยกว่า
แผ่นดินสไหว husky
Oh no แล้วจะหาอะไรเป็น shelter
นั่นดิ
พี่ล็อกมาวิ่งอยู่บนอากาศ
เฮ้ย
โอ้ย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 เบ้ เฮ้ เฮ้
นี่มันนี่มันลูกเห็บมา
เฮ้ ตู้เย็นในพริบตาทุกคนดูนั่น
ลูกเห็บยักษ์ husky
ลูกเห็บมันใหญ่เกินไปไหมพระเจ้าปั้น snowball มาปาใส่เราเหรอ
ดีแบบว่าเราตัวเย่ติดกันสองรอบไปนะ
พี่ล็อกเราไม่คิดจะรอดกับเขาบ้างเลยเหรอเรากากาก
นั่นเด
ดูดิคนรอดตั้งเยอะตั้งแยะแล้วทำไมต้องเป็นเราที่ตุยเย่
เหมือนจะมีเราตัวเย่กันอยู่สองคนนะเนี่ย
พี่ล็อกฟังชัดๆนะ
ว่า
เรากาก เฮ้ยมาเชื่อมั่นครั้งหน้าเรารอดแน่นอนพี่
เอาจริงนะแบบจริงจัง gaming ละ husky
ว้าวสนามแข่งรถพี่ล็อก
แล้วเราทำทำไงอ่ะหนีรถอ่ะ
อุ้ยมาอยากไปขับรถอะขับได้เปล่า
เอ้ยฉันว่าได้ฉันว่าได้รีบไปเลยแกมานั่งคันเดียวกับฉันไหม
โอ้โนฟ้าครึ้มๆมาอีกแล้ว
โอ้ no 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 no
พี่ล็อกมาเร็วเข้าสักคัน
โอ้ no ฮ่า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 
ตื่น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 โอ้พายุทราย
โอ้ no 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 no
ตื่น ตื่นตื่นภัยพิบัติคืออะไรอาริโซเนียว้าวซ่าพี่โอ้แป๊ะแป๊ะแป๊ะตกแมปตุย
husky มีคนมานั่งแล้วบอกว่าฉันขับรถได้ห่วยแตกมากเลยไม่ approve
พี่ล็อกมาตกซอกถนนตุยเย่
เป็นการตุยเย่ที่อนาถมาก
ใครจะไปรู้ว่าใต้ถนนมันไม่มีอะไรแล้ว
หมาโง่ทรายมันเข้าตาเข้าตูดหมดแล้วได้มองแล้วไม่เห็นเลย
พี่ล็อกเป็นตัวแทนหมู่บ้านแห่งช่องสูป
รัก
ฟูแรง ซูเปอร์แฟงดิ
มาซุปเปอร์แฟงเหรอตึงตึงตึงดื้อดึงเย้ มีแต่หมาโง่เท่านั้นที่ตุยเย่
หมอไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกที่ไหนแล้วพี่เราขอยืมจักรแล้ซุกหน่อย
ได้เลยเปียกๆด้วยนะตอนเนี้ย
นี่ไม่เอาเหม็นเขียว Map ต่อไปนี่แหละด่านต่อไปหมาเชื่อมั่นหมาจะต้องรอดแน่นอน
ไม่ต้องพูดกินแอปเปิลไหม
พี่ล็อกจำคำพูดหมาไว้
แบบต่อไปนั่นก็คือ
ดิดดี้เอสเตดอะดิดดี้นี่มันผู้ชายสุดร้ายกาจที่ตอนนี้อยู่ในคอสารอุกไม่ใช่เหรอพี่หรอ
นั่นนะสิ husky แล้วทำไมมีโอ้โหมีนักบงนักบาสด้วย husky เราไปซ่อนไหนดี
มาหาประตูเข้าบ้านก่อนพี่เรามาจะเข้าบ้านนี่หมาอยู่ในบ้านอยู่ชั้นสองกับเจ๊เออเจ๊ที่สะพายกระเป๋าคิตตี้
กินแอปเปิลไหมหมาโง่
หมอไม่เอาหมอไม่ชอบผักผลไม้พี่เรามันไม่ใช่บนช้อนไม่แซ่บ
ไม่เห็นจะมีเอ่อมหันตภัยอะไรเลย
โอ้นี่ไงมันออกระเบียงได้ด้วย
เฮอริเคน husky
ว้าวหลบนี่เลยหมาซ่อนตัวอยู่ในห้องกาลาดที่จอดรถ
เฮอริเคนพัดพาทุกอย่างข้างนอกวินาศสันตโรหมดแล้ว
มาเชื่อมั่นเขาเนี่ยหมาจะต้องรอด
ดี husky ฉันก็ยังอยู่
มาจะเป็นตัวแทน เอฟ ซี ทุกคนเฮ้ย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 เริ่มรู้สึกแปลกๆเฮ้ยเริ่มรู้สึกแปลกๆนิดหน่อย
ว้าว บ้านมันสั่นๆนะบ้านมันโยกๆนะมันก็ หลบในห้องขี้ดีกว่าหลบในห้องขี้
นี่มันห้องจอดรถห้องขี้กี่โมงทำไมห้องขี้มันใหญ่
ห้องขี้อยู่ไหนวะห้องขี้ต้องปลอดภัยแน่นอน
มาแอบโผล่ไปดูข้างนอกนิดหน่อยว้าวไม่มือใครหล่นอยู่หน้าประตูไม่รู้พี่เรามากลัว
มือของเลอบอนเจมส์นี่ว่า
ภัยพิบัติจะจบกี่โมงว้าวพี่เรากำแพงบ้านหายไปแล้ว
เรายังอยู่ไงเราแข็งแกร่งไง husky ดูแน่ไม่มีอะไรมาพัดพาเราไปได้เรา
เฮลิเคเจ
ก็เราแข็งไง
เห็นแม่หมาบอกแล้วว่าหมาไม่ตุยเย่ ว้าวนั่นคือชิ้นส่วนเฮอริเคนเหรอ
แมปต่อไปเกาะสุดพิเศษพิเศษยังไงใส่ไข่สองฟอง
พี่ลูกหมาจะไปอยู่กระต๊อบอุ้ยหมารู้แล้วนี่เลยที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ไหนวะ ที่นี่คือที่ไหนอะ
กรงหมา
<laughs> husky จะอยู่ใต้เอออะไรวะเนี่ยตึกฟ้าฟ้าเนี่ย
พี่ลองหมาเข้ากรงหมาไม่ได้นี่เลยหมาอยู่กระต๊อบชายทะเลหลันลามากพี่
เอ้ยฉันไปด้วยดิ
พี่ลองมาเร็วหมานั่งชิลอยู่เนี่ยชายทะเลพี่ลองมาเร็วเข้า
ว่ามีเครื่องดื่มเย็นๆแม่น้ำมะพร้งมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีมีแต่แก้วเปล่าขวดเปล่าพี่
ขอบใจอาจจะนั่งตรงนี้กัน
super volcano มาไปก่อนแล้วพี่เรา bye bye
อะไรมาจี้กันก่อนเลยวะ husky แกชวนฉันมาไม่ใช่เหรอ
ก็ใครจะไปรู้ว่ามันเกิดข้างๆหมาเลย
โหนนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฉียวเฉียวตูดเฉียวตูดนั่นไง husky super volcano แดแดดีแดแดวายจ้างให้ก็ไม่โดนแดโอ้โห
พี่เราไปไหน
เอิ่ม เอิ่มแตกกระจุย
เอาไปไปไป husky สะดุดล้มเดินเดินสะดุดล้มว้าวทุกคนดูนาน
ไอ้หมาก็อยู่ไหนวะ
หมายังอยู่ดีมีชัยบอกแล้ว husky อย่างเราเมื่อเปิดโหมดจริงจังแล้วไม่มีใครล้มเราได้
คีโมอีกแล้ว
เราเป็นถึงหมาป่าแล้วมีเชื้อสายตกทอดความเป็นหมาป่านักล่าตั้งแต่รุ่นปู่ของปู่ของปู่ของปู่กะไอ้แค่ volcano ลาวาภูเขาไฟไม่สามารถทำอะไรเราได้
โมยันจบเกม
นี่ไง husky ขึ้นมายืนท้าทายอำนาจมืดบนนี้ยังไม่เป็นไรเลยแค่สะดุดขาตัวเองนิดหน่อยเดียว
รอดไหมรอดไหม husky
หมายังอยู่นี่แดเด
ว้าวแบบนี้มีคนรอดน้อยมากและ
เจ วู้ฮู้
husky เป็นหนึ่งในนั้นสุดยอดไปเลย
เรียกหมาว่าหมาป่าสิจ้า
หมาบ้า
หมาป่าเลย
หมาป่าหมาป่า
แบบต่อไปอะไรอ่ะ
Parkway Garden
อุ้ยมาอยากขับรถมาเจ้าขนาดมาเจ้าขนาด
ไม่ทันชัวร์ โอ้ยโอ้โหไอ husky คนแรกว่ะ
เอามากดผิดมามานั่งมาโดนไล่ออกมาพี่
วายอดดักเลย
มานั่งด้วย
อ้าวฉันได้ขับอ่ะเอาเอาแย่งกันขับเข้าไปเอาแย่งกันขับอยู่กันแล้ว
พี่ลองเร็วเข้า ชุลมุนชุลโจร
เจ๊จะได้ขับไปว้าว
สุดยอดพี่ลองอยากขับ
ลุยเลยฮัสกี้
ลูกพี่จะขับรถลงน้ำเจ้าบายอดเล่น Skibidi เลยมาอยากรู้ว่า Skibidi มันมายังไง
เจนขอโทษเอาไปดูดิไปสองเพื่อนดิมันก็คงมาเป็นโถส้วมแหละมันคงไม่มาเป็นโถข้าวหรอก
นั่นไงล่วงหล่นเป็นฟากฟ้าโอแหลกเป็นจำนวนหมา
<laughs> ดูดูดูผนังและกำแพงดิกระเด็นกระดอนแบบตูด
Slow motion
ตูด เออมีคนรอดคนเดียว
พี่ชายนูบคนนั้นแน่เลยเขายืนอยู่เฉยๆด้วยพี่เหรอ เขาหลังพี่เราไม่ต้องขับรถแล้วนะ
เอ้ยจะไม่ได้ตั้งใจนิดหน่อย
ว้าว map ต่อไป neighborhood
เราแวกบ้านของเรา
มาเกิดในบ้านเลยพี่เหรอ
ทำไมบ้านมันโล่งๆวะฮัสกี้เขาไม่มีตังค์ซื้อเฟอร์นิเจอร์กันเหรอ
Super volcano อีกแล้วมุมนี้น่าจะเป็นมุมที่ปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยกี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลังคาเริ่มเปินหลังคาเริ่มเปินกระเจินกระจาย
พี่ออกอยู่ไหน
หมาโง่ไอพี่ชายนบคนนั้นที่แกบอกเขาอยู่ทุก map เลยเขาไม่ใช่ player เว้ย
เขาเป็นของแต่งฉากแล้วเว้ยเว้ยออกมาติดอยู่ใต้บ้าน
โอ๊ย ยังอยู่ยัง ยัง
โนโนพี่ลองดึงหางมาขึ้นไปเร็วเข้า
หน้าความขมำหงายมาแล้วยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นี่เราตรงนี้เราตรงนี้เฮ้ย
ฮัส กี้จุก
เฮ้ย
ฮัสกี้จุก
ยังอยู่ว่ะยังอยู่ว่ะฉันแข็งไง
หมาก็ยังอยู
เพราะว่าฉันแข็งมากไงฮัสกี้บอกเลยนี่ฉันหัวแข็งมาก
่ หมาแข็งกว่าแต่ดูนี่ฮัสกี้ยังอยู่
อืม
โอ๊ยผมไม่อยู่แล้วพี่ล็อกหมาไม่มีหัวไม่มีมือแล้ว
เจ๊
เจถึงแม้หมาจะชิ้นส่วนหายไปบ้างแต่ก็ยังรอดอยู่ลูกก็พี่ map ต่อไปแมคโดนัลล์แต่มีปัญหานิดหน่อยพี่ล็อกดูหมาดิ หัวกับมือมันไม่ยอมกลับมา
นี่แหละร่างจริงของมันไอฮัสกี้
ขอไก่ทอดหน่อยฮะอุ้ยพี่ล็อกแซ
มีแต่ของน่ากินครัวซอง cinnamon roll คุกกี้มาการองบราวนี่โอ้โหมีแต่ของเติมพลังหยิบมาสักชิ้นได้ไหม
อุ้ยนี่แหละที่หมาต้องการไม่ทรงไม่ซ่อนแล้วหมากินเฟรนช์ฟรายเงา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 
เดี๋ยวเมกาสึนามิเขาบอกให้ขึ้นที่สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้แล้วมันขึ้นตรงไหนขึ้นตอนนี้ทันไหม
ว้าวเมกาสึนามิ เฮ้ยเจะนี่ไงสปริงพี่ลองหมาอยากขึ้นไปอยู่บนป้ายแมคโดนัลล์มันสูงกว่า
มันจะพอไหมอะตรงเนี้ย
เฮ้ยจ้ะ โอ้โนเฮ้ยจ้ะ
โอ้โน
โอ้โนเฮ้ยเบ
เบล
ตุยเย่หมด map
มันจะรอดได้ไงอะสึนามิมันสูงขนาดนั้นจะมีคนรอดด้วยเหรอ
ลูกพี่เมื่อกี้หมาเห็นเจ๊ผู้หญิงคนหนึ่งรอดเขากระโดดตอนสึนามิหมานั่นไง
โอ้โหเจ๊สุดยอด
เจ๊ไอคิวแปดร้อยล้านพี่ล็อกหัวหมากลับมาแล้ว congratulation ให้หมาด้วย
เออไม่เท่เลยมันล่างเมื่อกี้หล่อเท่กว่าตั้งเยอะ
คนนี้แอบหล่อแล้วเอาหานเดียวพี่ชาย
ว้าว husky นี่ลูกพี่ที่แท้จริงของแกปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ชายหล่อเท่จังเลย
ด่านต่อไปว้าวลาสเวกัส husky
ว้าวลาสเวกัสอุ้ยโคคาโคลาพี่ oh no พี่ล็อกหมาตัวติดกับขวดโค้กพี่ล็อกดู
<laughs>
ทุกคนช่วยมาด้วยหมาออกจากขวดโค้กไม่ได้
ต้องทำยังไงอ่ะ
พี่ลองดูดิหมา
ฉันจะช่วยแกยังไงอ่ะ
โอ้หมาเก็บขวดโค้กเข้ากระเป๋าได้พี่ลองดูหมามีขวดโค้กเป็นของตัวเอง
โอ๊ย ไอ้ husky ขดโคกแกมาตีหัวฉันเมื่อกี้
ขวดโค้ก attack
<laughs> โอ้ยโอ้โหพายุหิมะพายุหิมะ
โอ้นอนหนาวเบ
วิ่งวิ่งเข้าบ้าน
พี่ลองหมามีเลยสารภาพ
ว่า
หมาตกขวดโค้กตุ้ยเย่ ขวดโค้กมันสูงเกินไปเพราะกระโดดลงมาตุ้ยเย่เลย
แบบนี้ไม่มีใครเขาตัวเย่กันหรอกมีแกคนเดียวอย่างหล่อเท่บอกเลย
นั่นแหละค่ะทุกคนเกม Survival Disaster เวอร์ชันเก่า ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยนะคะแบบนี้สนุกดีเดี๋ยวหมาทิ้งลิงก์ไว้ในคำบรรยายใต้คลิปให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย Disaster คืออะไรอะพี่
ลูกเห็บยักษ์อีกแล้วไงลูกเห็บหมายักษ์อะอย่าออกไปข้างนอกบางก็
เฮ้ยที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
มันไม่ได้มาตรงนั้นไงมันมาด้านหลัง
มันมาจากด้านข้างนั่นนะพี่ลองดู
นั่นไงโอ้โหดูดิโอ้ยืนเฉยๆก็ไม่โดนดูยืนล่าท้าความตัวเย่ดูแน่
husky ไอคิวแปดร้อยอย่างเราไม่มีทางโดนหรอกพี่
แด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 ดีแด
เจ๊มารอดแล้วพี่ล็อกอะ
แตก